ความรักจะสมบูรณ์แบบได้คือห้ามรักกับเพศกัน เพศหญิงคือเพศหญิง เพศชายคือเพศชายครับ ความแข็งแกร่งขึ้นอยู่กับจิตปรุงแต่ง แก ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ความคิดนี้มัน มันโบราณมาก เอาจริงๆปะ คือไอ้ความคิดความเชื่อที่ว่าผู้หญิงเกิดมาต้องเป็นผู้หญิง ผู้ชายเกิดมาต้องเป็นผู้ชาย และคือห้ามแบบว่าเออผู้หญิงรักผู้หญิงเลย ห้ามผู้ชายรักผู้ชายเลย มันคือความคิดแบบยุคสมัยก่อน โอ้โห จะให้ย้อนไปกี่ปีดีอะ หนึ่งร้อยปีพอป่ะ เขาก็จะบอกว่าผู้หญิงถูกสร้างมาคู่กับผู้ชาย เนี่ยอย่างคอมเมนต์เนี้ยแกบอกว่าความรักจะสมบูรณ์แบบผู้หญิงต้องคู่กับผู้ชาย อ่ะ อีฟก็ขอถามหน่อยละกันว่าไอ้คำว่าความรักสมบูรณ์แบบของแกคืออะไร ส่วนประกอบของความรักที่สมบูรณ์แบบของแกที่แกพูดถึงเมื่อกี้คืออะไร คือมีผู้หญิงมีผู้ชายรักกัน อันนี้คือความรักที่สมบูรณ์แบบแล้วเหรอ แกก็เห็นใช่ไหมล่ะว่าความรักที่เกิดจากผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป นอกใจกันก็มี เลิกกันก็มี แต่งงานหย่าร้าง หรือหลอกลวง หลอกใช้อีกคนนึง หรือเป็นความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้หมดแก คือไม่ได้บอกว่า แอล จี บี ที คิว จะไม่มีนะ แต่แกพูดว่า แกเคลมแรงมากอะว่าความรักที่สมบูรณ์แบบเกิดจากผู้หญิงกับผู้ชาย ฮะ แกความรักที่สมบูรณ์แบบอะเอาจริงคืออีฟยังไม่เข้าใจคำว่าสมบูรณ์แบบของความรักคืออะไรเลยอะมันอุดมคติมากๆอะไอ้คำว่าสมบูรณ์แบบหรือคำว่า perfect อะมันมีอยู่จริงๆเหรอว่าความรักที่สมบูรณ์แบบอะนี่ยังคิดไม่ออกเลยนะว่าหน้าตาความรักที่สมบูรณ์แบบอะคืออะไร ไม่มีที่ติเลยหรือแบบรักกันไม่ทะเลาะกันเลยรักกันมากเทิดทูนบูชากันเลยไหมหรือว่าเป็นความรักที่เข้าใจกันทุกเรื่องไม่เคยทะเลาะไม่เคยขัดแย้งกันเลยรักกันแบบชีพมลายไปพร้อมกันเลยอันนี้คือนิยามความรักที่สมบูรณ์แบบหรือยังซึ่งเอาจริงตั้งแต่อีฟเกิดมาแบบสามสิบสองปีก็ไม่ได้มากมายก็ไม่ได้น้อยอะเนาะก็รู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะนิยามคำว่าความรักสมบูรณ์แบบนะคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่มาเป็นร้อยสองร้อยปีที่จะแบบเคลมได้ว่าเฮ้ยนี่แหละชีวิตหนึ่งเราเคยเห็นความรักที่สมบูรณ์แบบที่ไม่เคยขัดแย้งกันเลยไม่เคยมีปัญหากันเลยไม่เคยเถียงไม่เคยทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ย ฮะ อ่านแล้วมันแบบฮะ มีผู้หญิงมีผู้ชายแล้วคือความรักที่สมบูรณ์แบบเลยฮะแกตัดสินง่ายไปเปล่าความรักอะมันไม่มีสมบูรณ์แบบหรอกถ้าในความคิดของอีฟนะมันมีแต่การที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องปรับตัวเข้าหากันเรียนรู้กันทุกช่วงอายุเรียนรู้กัน ทุกๆการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยความรักที่ต้องเรียนรู้เข้าหากันอยู่เสมอมันจะเจอจุดที่สมบูรณ์แบบเมื่อไหร่วะบางทีอะเราไม่รู้หรอกปะเอาจริงถ้าคาดหวังความรักที่สมบูรณ์แบบเลยอะมันมีด้วยหรอมันมีแต่ต้องคบกันเจอปัญหาเจออะไรติดขัดก็เรียนรู้ผ่านมันไปด้วยกันนะอันนี้คือความคิดของอีฟนะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นผู้หญิงแล้วต้องคู่กับผู้ชายถึงจะมีความรักแล้วสมบูรณ์แบบเนี่ยคือเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงก็มีความรักได้เป็นผู้ชายกับผู้ชายก็มีความรักให้กันได้ซึ่งไม่เห็นจำเป็นต้องสมบูรณ์แบบด้วยซ้ำอ่ะแล้วการที่คุณเคลมว่าความรักมีผู้หญิงมีผู้ชายแล้วจะสมบูรณ์แบบอ่ะ ไอ้เหี้ย ก็กลับมาที่คำถามว่าสมบูรณ์แบบของความรักคืออะไรอันนี้แบบ ตอบยังไงอ่ะมันตอบยังไงก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคำว่าความรักของทุกคนอ่ะมีนิยามหรือมีหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ก็มาแชร์กันหน่อยนะส่วนอีประโยคสุดท้ายอ่ะที่บอกว่าความแข็งแกร่งขึ้นอยู่กับจิตปรุงแต่งคือเหมือนคุณกำลังอยู่กับความรู้สึกที่ว่าผู้ชายต้องแข็งแกร่งปะแล้วก็ต้องคู่กับผู้หญิงผู้ชายต้องปกป้องดูแลผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้อ่านประโยคนี้ก็อืมเข้าใจทางนี้ไม่รู้จะถูกไหมนะที่บอกว่าจริงๆผู้ชายแข็งแกร่งแล้วต้องคู่กับผู้หญิงแล้วผู้หญิงที่จะคู่กับผู้หญิงอ่ะอีกคนนึงบอกว่าแข็งแกร่งอ่ะเป็นจิตปรุงแต่งอะไรเงี้ยจริงๆความแข็งแกร่งอ่ะไม่ต้องแบบไปสู้กับสิงโตหรือแบบคุณยกหินหนักๆได้แบบหลายสิบกิโลอะไรขนาดนั้นเลยเว้ยคุณแค่พร้อมที่จะดูแลอีกคนหนึ่งในวันที่เขาอ่อนแอหรือเขาพร้อมที่จะดูแลเราดูแลกันและกันนะแกแบบชนิดที่ว่าเราก็ต่างคนต่างดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะแต่พอมีอีกคนนึงแล้วมันแบบดูแลกันและกันได้ดีขึ้นมีอีกคนนึงแล้วมันดีกว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้จำเป็นต้องมีใครที่แข็งแกร่งกว่าใครในความสัมพันธ์นั้นน่ะไม่ได้มีใครที่จำเป็นต้องแบบต้องเป็นผู้ชายมากกว่าอีกคนนึงอะไรอย่างนี้เลยแล้วแกก็กำลัง <laughs> สวมความที่เป็นผู้ชายอะเลเบลผู้ชายว่าผู้ชายต้องแข็งแกร่งซึ่งจริงๆอ่ะเขาเป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วเขาก็สามารถที่จะอ่อนแอได้ทุกคนสามารถมีมุมที่วันนี้ไม่เข้มแข็งเลยวันนี้ไม่ ไม่ไหว เออเรามีมุมที่จะอ่อนแอได้มีมุมที่จะอยากทิ้งตัวให้อีกคนหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายแล้วต้องแข็งแกร่งต้องดูแลผู้หญิงต้องปกป้องผู้หญิงเสมอไป สลับกันเป็นผู้ดูแลอีกคนหนึ่งบ้างก็ได้อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ส่วนใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับความรักอะไรคอมเมนต์แชร์กันได้